เรามาอยู่จุดที่ ที่เราค้นหากันเมื่อเช้า เมื่อเช้าตอน เมื่อเช้าอยู่กับแม่จูนน่ะ อยู่กับแม่จูนไม่ยอมกลับแม่จูนเองก็ไม่ยอมกลับอยู่จนถึงเกือบหกโมงเช้านะฮะ เดี๋ยว เฮ้ย สวัสดี ดีครับสวัสดี นี่แฟน แฟนของ แฟนของแตงโมนะฮะ หน้าตายังไม่ได้นอนยังไม่ได้นอนเลยเด็ โอเคเอ้ยเดี๋ยวพี่ช่วยพี่อยู่ด้วย เอ้ยไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องร้องไห้ นี่คือแฟนของแตงโมนะฮะ
นี่นี่นี่ประมาณห้าหกโมงเย็นขึ้นแน่
ห้าหกโมงเย็น ขึ้นเหรอ
แล้วขึ้นแถว
เขาบอกว่าห้าโมงหกโมงเย็นถึงจะขึ้นถูกไหม เหรอ สงสารน่ะสงสารแฟนนะ
เพื่อนต้องไปตรงนู้นก่อนพี่
สงสารสงสารแฟนแตงโมมากเลยอ่ะ เออร้องไห้แล้วเขาร้องไห้ตลอดเลยนะฮะ มีอยู่สี่สี่ลำครับ
ตอนนี้ตีหน้ากระดานยาว
ได้ครับได้ ได้ตียาวตียาวไปเลยนะ
เลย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 
ได้ครับเอาระยะเท่ากันเลยนะ โอเคได้ครับได้ ไป ตีเป็นหน้าตีแถวเป็นหน้ากระดานไปตีแถวเป็นหน้ากระดาน ตีแถวเป็นหน้ากระดานตีแถวเป็นหน้ากระดาน ผู้ชายเสื้อขาวผมยาวนะฮะก็ เป็นแฟนของน้องแตงโม เขาร้องไห้ตลอดเวลาเลยนะฮะ เราเจอกันเราอยู่ด้วยกันเมื่อคืนนี้ทั้งคืนเหมือนกันนะฮะ จนถึงตีห้าหกโมงแล้วพี่เปิ้ลก็กลับไปนอนตอนนี้เขายัง เขายังไม่นอนเลย ฝั่งนู้นนะ โอเคครับครับครับ ดูหน้าตาเขาแบบ สงสารเขามากเลย